หันหน้ามาได้ไหม
โอ้ย เจ้ากันได้น้อย
เออ
โอ้
บ่ต้องง้อผู้ชายเด้อครับนี่เด้อเห็นบ่
ต้องงอกผู้ชาย
อันนี้ช่างปู
เออ
หันหน้ามาแน่ช่างปูน่ะเอออันนี้ช่างปูอันนี้ช่างปูน <laughs> ผู้ชายตกงานบัดนี่กินแต่เหล้าหลายจื้อบ่
เออ
เออ
ได้จื้อว่าติ
อืม มีมีทีมงานให้กำลังใจพร้อมพุ่น
<laughs> ไม่เอา
<laughs> อืม
ไม่เอา
เก่งๆครับเก่งๆไม่ง้อ บ่อึดเวียกครับ คันบ่เลือกงาน งานคือเงิน ได้ออกกำลังกายพร้อมได้เงินพร้อม
อืม
นี่แหละ
ร่างกายไหนบ่เรายายหมู
อืม
เจ้าก็ได้นี่เอ้ย
เดี๋ยวออกกำลังกายพร้อมบ่ปวดหลังปวดเอวเฮ็ดตลอด
อืม
อันส่ำใดส่ำหนึ่งนี่บ่เห็นเด้ผมบ่ค่อยเห็นผู้หญิงมาเฮ็ดเฮ็ดเวียกจั่งซี้เดะ
โอ้เราเห็นตลอด
เพราะว่าส่วนหลายก็ทั่วๆไปเนาะ
เออ
อันนี้มาเป็นช่างส่วนหลายก็บ่ค่อยเห็น อืม โอ้เก่งเก่ง สมปูนเฮ็ดแล้วหลายหลังเลยเด้อครับนี่ แล้วหลายหลังแล้ว ผสมปูนเท่าใดนี่เวลาปูนี่ ทรายเท่าใดปูนเท่าใด
เอาท้ายรถหนึ่ง
ทรายรถหนึ่งปูนเครื่องสอบ
ปูนสอบหนึ่ง
ปูนสอบหนึ่งเนาะครับอืมเป็นสูตร สูตร สูตรปูเนาะ
จ้ะ
ปูกระเบื้องปูนตาเสือ
มันจืดหลายมันก็
อืม
มันจืดหลายมันก็นั่นบ่ได้
โอ้โอ้ อืม
ร่อน
อืม อันนี้ก็ฉาบเรียบร้อย
ตามเมื่อวานนี้
โอ้ครับครับ งานเล็กๆน้อยๆรับเบิดงานใหญ่ก็รับงานน้อยก็รับ
รับเบิด
ครับครับ อุปอุปกรณ์บ่ต้องหลายแต่ว่ามาตรฐานอยู่เดะนี่ อุปกรณ์บ่หลายแต่ว่าโอเค บางคนอุปกรณ์นี่เต็มอยู่
บ่หลายละ
แต่ว่าคัน
หลายแห้ง
เอาเอาฝีมือวัดว่าโลดเนาะ
อืม เฮ็ดหลายหลังแล้ว
เฮ็ดหลายหลังแล้วครับการันตีฝีมือ ยามมื้อแลงแก้บ่บัดนี้
บ่
ฮะ
บ่
บ่หยังมันต้องแก้คลายเส้นล่ะเนาะ
บ่มีผู้กินเนาะ
มื้อนี้บ่กินบ่
บ่มีผู้กิน
โอ้
บ่ได้กินจักคนเรา
กรรมกรก็บ่กินเนาะ
บ่กรรมกรก็บ่กิน
เออสิไปกินกับไผ
ก่อนให้แล้ว
โอ้เอาไปแก้อยู่บ้านพุ่นติซั่นเนาะ
โอ
กรรมกร
นำหมู่
้
แห้งตกไก่กรรมกรนะ
นำพวกพุ่นบ่ ต้องไปที่ประจำพุ่นบ่
จะไปกินจักเทื่อ
โอ้ มาตรฐาน เฮ็ดบ่เป็นเดะ คันบ่ อันนี้ความรู้ติดตัวจนนั่นตายพู้นเดะของพวกนี้นะ
อ๋อก็พอได้
คนบ่เคยเฮ็ดก็บ่เฮ็ดบ่ได้อีหลีเดะ
ก็พอได้กินได้อยากตัว
เออ นี่ล่ะเฮ็ดไป
ยามบ่มี
แฮ่งเฮ็ดโดนโดนแฮ่งชำนาญ
อืม
งานก็บ่อึด
แม่น
ผู้ใดก็คิดใส่หาแต่ช่างผู้ชาย ผู้ชายก็มาเลาะมาแลถิ้มงานมาเต็มที่เดะ ช่างถิ้มงานก็หลาย บ่ต้องเบิ่งไกลบ้านผมหั้นน่ะ เฮ็ดรั้วน่ะ โอ้ย พออยากกราบมาให้เฮ็ดเอา เงินก็จ่ายดีดี
แต่ว่าเขาบ่มาเฮ็ดให้
บ่แล้วฉาบกะโตกะตากะโลกะลาก จนได้เซาเซาส่ำนี้เซาเซาซะ คัน จนได้เซาบอกเซา จ่ายเงินส่ำนั้นแล้วก็แล้ว
อืม
จนได้แก้ไขช่างอื่นมาแก้ไขให้อีก ปานนั้นคุยฝีมือผมสิตีแตกอยู่ตลาดแถวนี้พู้นว่า โอ้ ได้งานเดียวหั้นล่ะ บ่จ้างอีกจักเทื่อ
มาจ้างจักเทื่อเลยบ่
บ่ครับบ่ครับ
โอ้
นี่ละงาน ส่วนหลายเขาก็จ้างผู้หญิงอะเนาะ บ่ต้องล็อกแล็กเฮ็ดงานได้งาน งานคืองาน
แม่น
ผู้ชายแล้วอุปกรณ์ลางเทื่อ มันหลายอย่าง ไหนสิ จักหน่อยก็สูบยาวะ เอ้า จักหน่อยก็เอ็มร้อย <laughs> บำรุงว่าซั้นกว่าสิได้เฮ็ดลงหน้างาน
ลองมึงตัวสิ
อืม แต่ว่างานผู้หญิงผมว่ามันละเอียด ลางเทื่อก็ละเอียดนำพู้นเดะ ความละเอียดก็หลายกว่าเนาะ ผู้หญิงก็เฮ็ดเพลินเพลินไป
ไปเรื่อยๆนะ
อันนี้คือช่างผู้หญิง อืม รับงานทั่วราชอาณาจักรบ่นี่ หรือว่าเฉพาะแถวหนองเค็ม
<laughs> โอ้ยไปโน่นดูไป
<laughs> ไกลหลายก็ไปยากเนาะ
ไปหลายกัน
แต่แถวนี้ก็บ่อึดงานแล้วล่ะ
เข้มโน่นดูไป
เออเออ
ไปอยู่
แถวนี้ก็บ่อึดงานอยู่แล้ว เอาเอาเก่งเก่งครับ มาเลาะขายเลข ได้ถ่ายคลิปนำก็ดีละ เอ้า
หายหัวบ่
มาขายหวย
เคยถือจากเพื่อบ่